สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้มาเจอกันเนี่ยเราเจอกันบ่อยๆแล้วนะครับมันไม่ได้เลยถ้าไม่เจอกันไม่ได้แล้วมันร้อนตัวมันนอนไม่หลับในเมื่อเห็นพี่น้องเกษตรกรยังเดือดร้อนอยู่อย่างนี้
ครับ
ผมกับคุณหนุ่มยุทธสุนทรต้องตามมาหลอกหลอนกันตลอดเลยนะฮะวันนี้เนี่ยเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เราเคยพูดเอาไว้เมื่อ
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึก
ครั้งก่อนเราเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องอาชาดินภาพรวมเลยนะฮะว่าหนึ่ง
ครับ
สอง สามมันคืออะไรแต่วันนี้เนี่ยผมถือว่าพี่น้องเกษตรกรพอได้ฟังแล้วปุ๊บจะต้องถามตัวเองเลยว่าแล้วมันคืออะไรแล้วมันทำหน้าที่ยังไง
ใช่ ครับ อา
ผมขอถามคุณหนุ่มยศสุนทรเลยนะครับถามตรงๆกันตรงนี้เลยนะครับว่า
ครับ
เป็นคนผลิตพลังดินเนี่ยพลังดินมันเป็นยังไง
ครับ พลังดินเนี่ยเขาจะมี อ่า จุดเด่นตรงที่สามารถที่จะเข้าไปช่วยทำให้ดินดีขึ้น
ครับแล้ว
อ่า แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแก้ไขเรื่องของโรคที่เกิดจากแมลง และก็โรคที่เกิดจากเชื้อรา โดยเข้าไปแก้ไขในส่วนของการทำให้พืชเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยอาชาดินพลังดินของเราเนี่ยนะครับเป็นแร่ อ่า ที่ได้มีสารไร้ผลึกตัวหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับ
โอ้โหมันมันมันปนลงมาอัตโนมัติเลยในในตัวของแร่เลยใช่ไหม
ใช่ อ่า ถูกต้องครับ อ่า แร่ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีสารไร้ผลึกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเข้าไปดูดซึมเข้าสู่ต้นพืช แล้วก็ไปทำให้ตกผลึกควอตซ์
ครับ
อ่า แล้วก็ในส่วนของแร่ธาตุ อ่า ที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับ ยังสามารถเข้าไปปรับโครงสร้างดิน ทำให้ดินดีขึ้น ดินที่แน่น ดินที่แข็ง ดินที่ด่าน อย่างเงี้ยนะครับ ดินเค็ม ดินเปรี้ยว ดินที่ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยนะฮะ อาชาดินพลังดินจะเป็นพระเอกใหญ่ในการเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
อ่า ทำให้ดินตรงนั้นกลับมามีความอุดมสมบูรณ์เป็นป่าเปิดใหม่ และก็อุดมไปด้วยไส้เดือน
อืม
อ่า นะครับ ซึ่งสังเกตดูว่าถ้าส่วนที่ใช้อาชาดินพลังดินแล้วเนี่ยนะครับ มูลไส้เดือนจะเยอะมาก
อืม
อ่า แล้วก็จะเห็นไส้เดือนตัวใหญ่ๆเป้งๆเนี่ยนะครับ ชอนชัยไปตามดินทั้งหมดเลยนะครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของความเป็นชีวภาพ
ใช่
กลับคืนมา
ครับ จุลินทรีย์ต่างๆก็จะเข้ามาฟื้นฟูอยู่ในระบบของดิน อันนี้คือในส่วนของการแก้ไขเรื่องของดินที่มีในอาชาดินพลังดินนะ
ครับ ครับ ถามนิดนึง
ครับ
ที่เราบอกว่าของเราเนี่ยมีแร่สำคัญเลยที่จะเข้ามาอยู่ในอาชาดิน
ครับ
แบรนด์อื่นไม่มีอ่ะ
อ่า แบรนด์อื่นถามว่ามีไหมนะครับ
แบรนด์อื่นเขารู้จักไหมกับตัวตัวนี้
อาจจะ เอาเป็นว่าคือไม่พูดถึงแบรนด์อื่นดีกว่า
อ่าไม่ไม่เราเราพูดถึงว่าเราไม่ได้อ้างว่าเราเราไม่ได้บอกชื่อว่าตรงไหนแต่เราถือว่าหรือว่ามันอยู่ที่ปริมาณการใส่หรือว่าการผสม
ครับ อา ครับ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับ อ่า โรงงานที่ผลิตสินค้ามีคุณภาพก็มี
อืม
ไม่มีคุณภาพก็มีเกษตรกรย้อนกลับไปถามตัวเองดูว่าที่ผ่านๆมานี่เราใช้มากี่ยี่ห้อแล้ว
อ่าใช่ อ่าครับ
แล้วมันตอบโจทย์ได้ไหม นั่นแหละมันจะสะท้อนไปถึงผู้ที่เขาผลิตเนี่ยเขามีความรู้จริงหรือเปล่า
ครับ
แล้วเขาได้ใช้ของที่มีคุณภาพมาให้กับ มาผลิตให้กับเกษตรกรด้วยความจริงใจหรือเปล่า
ครับ
วันนี้เนี่ยอาชาดินของเราเนี่ยนะครับ สาม สี่ ห้า ปีมาเนี่ยนะครับ คือเป็นที่ไว้วางใจมาโดยตลอด
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าท่านเปิดใจเอาอาชาดินพลังดินไปใช้แล้วมันเกิดความแตกต่างหรือไม่ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบว่า เอาคุณภาพของอาชาดินนั้นเนี่ยมีความจริงใจต่อเกษตรกรหรือไม่
คนที่จะใช้อาชาดินเนี่ยคนที่จะใช้ตัวพลังดินคุณหนุ่มนะ
ครับ
ดินประเภทไหนหรือว่าพืชประเภทไหนที่เหมาะสมที่จะใช้พลังดินหรือพฤติกรรมของ
ครับ
เกษตรกรแบบไหนที่จะใช้
อ่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราอุดมไปด้วยสารเคมีที่ตกค้างในดินมาก
พลังดินเราได้ดี อ่าใช่ใช่
นะครับพื้นที่ใดที่มีการตกค้างแบบนี้เนี่ยนะครับเหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้อาชาดินพลังดินเข้าไปเพื่อที่จะทำการปลดปล่อยแร่ธาตุที่มันตกค้างเหล่านั้นออกมา
อืม
อ่านะครับซึ่งควรจะใช้แต่ในช่วงแรกๆอ่าแล้วก็อ่าไม่ควรใช้ต่อเนื่องไปทุกๆปี
ครับ ครับ
อ่ายกเว้นว่าอ่าถึงเวลาที่เหมาะสมที่เรารู้สึกได้ว่าเออเราน่าจะปรับดินแล้วนะ
อืม
เราน่าจะอ่าโรคศัตรูพืชระบาดมากแล้วนะ
เราก็เอามาใช้
เอามาใช้ครับใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ
ทำไมเวลาเรา เวลาเราใช้อาชาดินตัวพลังดินเนี่ย
ครับ
ทำไมพอใช้ปุ๊บเนี่ยเกษตรกรเขาบอกว่าเห็นชัดๆเห็นเร็วมากสดชื่นเร็วมากเขียวขจีเร็วมากหน้ายางนิ่มมากสำหรับหน้ายาง
อ่าครับ
ทำไมฮะ
ครับผมเพราะว่าเขามีสารไร้ผลึกอย่างที่บอกไปเข้าไปปรับ้โครงสร้างท่อน้ำเลี้ยงนะโฟเลมไซเอมนะครับที่ให้
โอ ครับ
เป็นตัวที่หล่อเลี้ยงอ่าต้นพืชนี่นะครับเป็นเส้นเลือดของต้นพืชนี่นะครับ
ครับ
อ่าวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในต้นพืชนี่นะครับให้กลับมาเป็นปกติลำเลียงธาตุอาหารได้อย่างดีขึ้น
อืม
อ่านะครับยางตายนึ่งอย่างเงี้ยนะครับยังสามารถที่แก้ได้ก็คือสาเหตุของการที่สารไร้ผลึกต่างๆเหล่านี้เข้าไปปรับโครงสร้างนั่นเอง
อืม
ทำให้โครงสร้างเหล่านี้แข็งแกร่งแข็งแรงเป็นปกติอ่า
แล้วก็ท่อน้ำเลี้ยงก็เดินได้ตามปกติ
ถูกต้องครับ
ต้นยางแข็งแรงขึ้นมีภูมิต้านทานมากขึ้น
ใช่ ครับ
และก็ สังเคราะห์แสงได้มากขึ้นกินอาหารได้เยอะขึ้น
ใช่ ครับ
นี่คือตัวพลังดินหน้าที่ของเขาโดยตรงมันเป็นแบบนี้
อ่าถูกต้องครับ
แล้วก็จะทำให้พืชแข็งแรงแล้วก็มันสดชื่นได้รวดเร็วอย่างเห็นได้ชัด
อ่า ครับ
นี่คือพลังดิน
ใช่ครับ
พี่น้องครับและท่านจะช้าอยู่ใหญ่ตัวพลังดินก็มีความสำคัญสำหรับคนที่
อ่า
ใช้เคมีมาหนักๆเราจะได้ ให้ใช้พลังดินก่อนนะครับนี่คือตัวพลังดินครับจะให้ท่านได้ทราบขอบคุณมากครับเดี๋ยวพลังรากเราค่อยตามเทคต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ